เฮ้ยป่าเป็นน้ำก็เข้าออกมาเร็วๆขูดหน้าขูดตา มา เร็ว โอ้อากาศดีจะหลับใช่ไหม แปลว่าไปหลับมาใช่ไหม หืม บ้านยัง หืม แมวขี้ตกใจแมวขี้ตกใจหืมแมวขี้ตกใจแมวขี้ตกใจแมวขี้ตกใจ ไปลูกไป อะไรกลับบ้านยัง ฮะ หนูจะกลับบ้านยัง กลับบ้านยัง กลับบ้านยัง กลับบ้านยังกลับบ้านยังกลับบ้านยัง กลับบ้านยังลูก อะไรเจออะไรอีก เห็นไหมนกเห็นไหมน่ะ อยู่ข้างหน้าเห็นไหม เห็นนกตัวนั้นละ ล่อตาล่อใจ โอ้โห โอ้โห พิศวาสอะไรตรงนี้โอ้เกลือเข้าไปลูกเออเดี๋ยวอาบน้ำรอบสองเอาอีก เอาอีก โอ้โห ลูกฉัน มีความสุขโอ้โห เกลือกลิ้งเข้าไป ที่หลับที่นอนนี่มีแต่ฝุ่น อันนี้คือการมันทิ้งร่องรอยให้รู้ว่ามีแมวตรงนี้นะทุกคน ใช่ไหม ได้กลิ่นแมว นี่ ไปอีก โอ้โห เดี๋ยวไป ฮะ <laughs> ยังไม่จบ ไม่จบ อีก โอเค อันไหม <laughs> พอยัง พอยังลูก เอาอีก <laughs> ฮะ เอา ไม่เสร็จอีก อันนี้ก่อน อุ้ย ฝุ่นตะดินตัวหยัง